กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราจะไปที่พัทยากันนะเพื่อไปเล่นไอ้เกม VR มันมีอยู่อันนึงนะทุกคนเป็น VR ที่แบบจะเป็นอาวุธแล้วฟันกันนะเดี๋ยวตามที่ footage ขึ้นให้ดูเห็นปะคือมันน่าเล่นมากเว้ยเราเลยจะขับรถไปเล่นกันถึงพัทยานะฮะก็เพิ่งแวะเติมน้ำมันนะครับเติมน้ำมันเสร็จก็เราไปลุยกันเลยนะครับเจอกันที่พัทยาครับผม คนครับผมเจอตำรวจไล่ทุกคนดูดิดูฝั่งนู้นดิเห็นไหมอ่ะโอ้ผมโดนตำรวจไล่อยู่อ่ะคนเอาอย่างนี้ได้ไหมครับถ้าทุกคนกดไลค์ผมจะไม่โดนตำรวจไล่แล้วก็ถึงจุดหมายเลยครับ อุ้ยทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์มากนะครับตอนนี้ถึงพัทยาเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเมื่อกี้หน้ามืดๆหน่อยนี่นะถึงเรียบร้อยนะครับก็เป็นทะเลเนาะแอบซูมดูข้างล่างสินี่ฮะมีคนอยู่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะฮะนี่ฮะโอเคผมต้องเดินถอยหลังนะครับเพราะแสงตรงนู้นเยอะมากนะครับเราจะไปที่ Portal VR Arena นะครับโอเคตอนนี้กำลังหาอยู่ว่าอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเดินขึ้นไปเลยครับนี่นะครับวันนี้เรามาถึง VR Arena แล้วนะครับพื้นที่เขาค่อนข้างจะใหญ่มากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวพาไปดูทีละส่วนนะฮะเป็นไงใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
บิ๊กเบิ้มนี่เขามีตรงนี้ด้วยอันนี้คือเป็นแว่น VR นะครับที่จะให้เราใส่นะครับคือมีเกมให้เล่นมากมายนะครับเดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูเนาะวันนี้พาชมกันดีกว่ามีอะไรบ้างนี่มี Red Team กับ Blue Team นะครับแล้วก็ข้างในตรงนู้นเนาะจะมีห้องนะครับให้เข้าไปนะในห้องมีไมโครเวฟมีแบบ
ไมโครเวฟมีที่กดน้ำมีทุกอย่างเลยมีทีวีปะไม่รู้
มีทุกอย่างอ่ะคือครบเลยอ่ะคือแบ่งทีมเล่นอ่ะมันสามารถมา fight กันได้นะครับ
ใช่แต่ว่าเรามาแค่สองคน
เรามาแค่2คนนะเพราะว่าเราชวนเพื่อนมันเยอะเนาะเทหมดเลยอ่ะตอนนี้ไม่มีเพื่อนแล้วอ่ะถ้าทุกคนอยากให้เพื่อนก็กด subscribe เนี่ยจะเอาผู้ subscriber มา
ถ้าเพื่อนหนูมาดู ถ้าเพื่อนหนูไปมาดูฝากบอกเพื่อนหนูด้วยว่าไอ้ชั่ว
นี่เป็นโซนเล้านะครับก็เหมือนกับประชุมกันได้นะครับแล้วก็สั่งของมากินตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ครับ gameplay มันจะประมาณนี้ด้วยอันนี้คือสิ่งที่มันจะอยู่ในหัวเรานะครับก็จะมีปืนมีอะไรอย่างเงี้ยสามารถถือไล่ยิงกันได้
เอางี้ใครแพ้เลี้ยงปลาหมึกมะนาว
ใครแพ้เลี้ยงปลาหมึกมะนาวโอเคสัญญาก่อน ต้องเลี้ยงจริงนะ ไม่ใช่ว่าสุดท้ายชนะแพ้กูก็จ่ายเหมือนเดิมนะไม่เอานะโอเคนะก็คืออย่างนี้มันข้อดีอ่ะไอเกมยิงปืนเนี่ยถ้าเราไปเล่นพวกบีบีกันเจ็บตัวพวกเพนบอลใช่ไหมมันจะเจ็บตัวมันจะเลอะสีใช่ไหมแต่ถ้าอันนี้คือแบบเล่นสนุกเล่นมันแล้วก็
<laughs> เลอะ ไม่เลอะ
ไม่เลอะแล้วก็ไม่มีมั่วด้วย
แล้วก็ภาพสวย
ใช่ภาพสวยแล้วก็แบบบีบีกันอ่ะถ้าใครเคยเล่นเนี่ยบางทีมีมั่วกันยิงโดนแล้วไม่ยอมรับ
คืออะไร จริงเหรอ
ใช่บีบีกันเวลาเขายิงโดนจะต้องยกมือเนี่ยยกมือบอก hit hit คือแบบโดนยิงแล้ว
แต่ว่าอันนี้ถ้ามัน
แต่ว่าบางทีเขาไม่ยอมรับกันเว้ยไม่มีปัญหาส่วนนั้นเพราะในเกมอ่ะถ้าโดนยิงจริงๆก็คือเด้งเลยว่าโดนยิงด้วย
โอเค ถ้าหนูสู้ไม่ได้หนูจะเอากระบอกปืนฟาดหัวพี่
เอาเหรอเอามาเด งั้นเล่นต่อยมวยไหมถ้าแพ้ก็ถอด
ก็แพ้อยู่ดีเพราะว่าให้พี่แซกต่อยเธอไม่ได้ต่อย
เฮ้ยไม่ได้พูดอย่างนี้ไม่ยอมนะครับไอดอลไฟผมโหดนะครับพี่ทรงพี่แซกเนี่ยถ้าเกิดไม่จบอ่ะนอกเวทีกับผมได้นะครับ
ยืนอยู่เฉยเฉย เฉย ยืนอยู่เฉยๆก็น็อกได้
นี่นะฮะตอนใส่ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะเท่มากเลยอะ so cool อุปกรณ์มันมีอะไรบ้างนะครับนอกจากบนหัวเนี่ยอันนี้คือใส่หัวเนาะ VR นะครับ
ใช่จะเป็นใส่หัวตรงนี้เป็นแบตเตอรี่ค่ะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่จับซ้ายขวา
แต่มันฟาดไม่ได้
มีแค่2อย่างนี้ใช่ไหมครับก็คือดั้มมือจับเนาะแล้วก็ที่ใส่นะครับงั้นเดี๋ยวจอนี้จะเป็นจอเล็กแล้วก็เป็นจอเกมจอใหญ่แล้วกันนะครับเดี๋ยวทำให้ดูอย่างนั้นจะได้เห็นท่าทางว่าตอนฟาดยังไงแล้วก็เห็นหน้าจอตอนในเกมเนาะ นี่ครับทุกคนอันนี้จะให้แพรวาจำลองการเล่นนะครับ
อันนี้ไปแพงเหรอคะ
เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะครับทุกคนในการเล่น VR เลยนะเราเล่นไปหลายเกมนะครับเกมยิงปืนเนี่ยเกมต่อยมวยบอกเลยว่าผมมวยไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับเพราะว่าต่อย Idol Fight เนี่ยชนะน็อกมาแล้วและเกมยิงปืนอย่าง CS2 เนี่ยผมก็แตะ rank 20,000 มาแล้วนะครับพอมาเล่นใน VR เนี่ยมันก็จะคมน้อยลงนิดนึงนะครับทุกคนแต่ได้เรื่อง timing นะครับที่ผมไม่ค่อยแพ้ใครนะเอาทักษะการเล่น CS2 มาใช้ได้ระดับหนึ่งเลยนะฮะ score kill เนี่ยผมจบเป็นร้อยเลยฮะบอกเลยว่าสนุกมากๆนะครับต้องเล่นกับเพื่อนสัก10คนเนี่ยแบ่งทีมละ5บอกเลยว่าบันเทิงสุดๆครับ และสิ่งที่ผมแนะนำนะครับให้เปิดเลเซอร์นะครับจะทำให้เราเนี่ยแม่นขึ้น 300%ครับและภาพที่อัดหน้าจอมาเนี่ยไม่เหมือนของจริงนะครับต้องไปสัมผัสเองเลยจริงๆครับในตัวผมเนี่ยจะไม่ได้ก้มหน้าตลอดนะครับแต่ภาพเนี่ยมันเหมือนว่าผมก้มหน้านะครับเพราะว่าผมจะวางเป้าไปที่หัวเสมอนะครับแล้วก็มันเหมือนว่าเราหลุดไปในโลกของเกมนั้นจริงๆเลยครับอันนี้คือผมยอมจริงๆมันดีมากๆฮะและผมเนี่ยไม่มีเรื่อง motion sickness เลยนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าผมชอบมากๆครับใครแวะไปพัทยากับเพื่อนๆเนี่ยแนะนำให้แวะเข้าไปเลยนะครับ VR Portal พัทยาทักเข้าไปถามรายละเอียดได้ที่แฟนเพจเขาเลยนะครับทุกคน
นี่นะครับทุกคนผลงานที่1นะครับหมายเลข9นะครับคิวไป102ตัวนะครับนี่แล้วก็ขอดูหน้าตัวเองชัดหน่อยตอนนี้เป็นไงบ้างแดงก่ำไปหมดเลยเฮ้ยแต่มันมากอ่ะคือเดินไล่ยิงแล้วก็ถ้ามาเป็นตี้มาเป็นแก๊งนะครับบอกเลยว่าที่เนี่ยโคตรมันนะครับแล้วก็มีเกมแนวสปอร์ตอื่นๆอีกนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับแนวสปอร์ตนะฮะโอเคตอนนี้หน้าแพรวาเป็นไงตรงเนี้ยมันจะมีเหงื่อใช่ปะเขาเปลี่ยนให้ได้นะตรงเนี้ยครับสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็จะแบบเหมือนทำความสะอาดนะครับมันเวลามีเหงื่อใช่ปะมันจะทำให้แว่นเลื่อนๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาเล่นมันเหนื่อยเนาะมันจะทำให้เราแบบว่ามองชัดขึ้นประมาณนี้นะครับสามารถบอกพี่พนักงานเนี่ยให้เปลี่ยนได้ตลอดเลยนะครับพี่ฝรั่งนะครับเขาเล่นกันแอบมาถ่ายของเขาหน่อยนี่ก็จะประมาณนี้นี่ก็จะเดินหากันประมาณนี้นะครับที่จริงอยู่ตรงนี้นะฮะดูเขายิงใครเขายิงกันเขายิงกันอันนี้กำลังหาปืนอยู่นะครับคนอื่นอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าถอดแว่นคือเห็นหมดแล้วนะฮะแต่ตอนนี้ไม่เห็นเลยเฮ้ยสนุกมากต้องมาเล่นเว้ยมันจริงๆโอเคครับแล้วเขาก็ไม่ได้มีแค่ VR นะครับเขายังมีเกมแบบนี้นะครับ Xbox นะครับพวก Xbox พวกเกม PlayStation นะครับแล้วก็ยังมีไอ้พวกโตโกด้วยนะมีโตโกแบบนี้ให้เล่นด้วยนะครับในพวกห้องปาร์ตี้นะครับที่เราจะปาร์ตี้กันนะครับแล้วก็สามารถเล่นโตโกแบบนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับทุกคนมาครับเริ่มกันเลยครับแต่ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะ พี่ฝรั่งเขาโหดมากครับทุกคนโอ้โห โอ้โห อ่อนให้เราอ่อนให้เราเนี่ยอ่อนให้เราเนี่ย อุ้ย เอ๊ะโอ้ เอ้ยชนะด้วยโอเคนะครับก็มีเกมแบบนี้ให้เล่นด้วยนะครับทุกคนสนุกมากครับนี่นะครับว่าตอนนี้สถานการณ์ก็คือแพรวากำลังนัวนะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่ามีลูกค้าเริ่มมาเยอะขึ้นนะครับ ทำให้แพรวาเริ่มแบบว่ายิงกันแล้ว ในบริเวณนี้ก็คือคนนอกพยายามอย่าเดินมานะครับเพราะข้างในเขามองไม่เห็นใครนะฮะอะไรแพ้เด็กเหรอ อะไรเนี่ยเดี๋ยวพาแพรวาไปกินปลาหมึกดีกว่าแต่ก่อนไปกินปลาหมึกนะครับเดี๋ยวผมพาโชว์ห้องนี่นะครับเดี๋ยวจะพาโชว์ห้องนะฮะตอนนี้เรากำลังจะฝ่าดงไปดูห้องนะครับนี่ครับตอนนี้เป็นห้องที่แบบว่าเป็นห้องเกมเขาเรียกว่าอะไรเหมือนห้อง game room นะจำชื่อเรียกไม่ได้นะคือเป็นห้องนี้เลยนะครับเป็นห้องใหญ่สามารถนัดเพื่อนมาปาร์ตี้ได้นะครับแล้วก็มี sea view ด้วยนะครับนี่นะครับมี sea view นะครับแต่เราจะเห็นเรือนะครับแล้วก็ชายหาดนะเย็นๆจะมีคนมาเล่นนะแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วล่ะนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าฝรั่งมาไทยเนี่ยเขาชอบอาบแดดกันเนาะแดดเมืองไทยมันแรงดูพี่คนนี้นะฮะพี่คนนี้อาบแดดอยู่นะฮะโหเรียกว่ามันกันเลยทีเดียวเชียวนะมีครบครันนะฮะมีทุกอย่างเลยโคตรดีนะฮะใครมากับเพื่อนเนี่ยแนะนำเลยนะครับคนอ่ะมาเป็นตี้อ่ะมาเป็นแก๊ง10 คนก็มาได้นะครับห้องใหญ่มากๆนะฮะโอเคครับทุกคนอันนี้คือ Play 5นะผมลองเล่นดูนะทุกคน คือที่นี่แบบว่าว้าวซ่ามาก